สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาตำส้มตำมะม่วงนะคะ มะม่วงกับจริงกับแคบหมูนะคะแคบหมูนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมามาจัดเติมกันได้เลยนะคะแล้วเราจะใส่ถั่วนี่นะคะ ถั่วทอดไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะเราเอามาตำอร่อยมากเลยนะคะถ้าแบบว่าใส่ กรอบๆไปนะคะมันก็จะอร่อยนี่นะคะเดี๋ยวเราจะตำเลยนะคะ กระเทียมนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะใส่ใส่ไปเลยค่ะ กรอบกรอบหอมด้วย ส้มตำมะม่วงปลาร้านะคะ ใส่ถั่วทอดเหมือนเดิมเพราะมันอร่อย เพิ่มพริกนะคะ เราจะใช้พริกเม็ดแดงแบบนี้นะคะ ถ้ามะม่วงไม่เปรี้ยวเราก็จะใส่น้ำมะนาวไป นี่นะคะเราก็หั่นถั่ว ถั่วที่ใส่ไปได้สองสามชิ้นพอ เครื่องก่อนค่ะจะล้ม เพราะเวลาตำมันกระเทือน นี่นะคะ ส้มตำมะม่วงนะคะมะม่วงนะคะ เขาบอกว่าเป็นมะม่วงแก้วมันคงจะไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่หรอก สับชิ้นใหญ่หน่อย ชอบไม่ชอบกินแบบชิ้นละเอียดนะคะชอบ ชอบแบบให้มัน นี่นะคะเราก็ใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ เดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย ค่ะ ไม่ถนัด เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะหรือสองช้อน กินหวานหน่อยก็สองช้อน เพราะว่ามะม่วงอาจจะไม่เปรี้ยวก็ เติม นี่ค่ะมะเขือเทศเรานะคะเราจะใส่หมดเลย ตัดแซ่บไปเลยนะคะ เพิ่มถั่วไปอีกนิดนึง เติมน้ำปลาร้านะคะ ประมาณหนึ่งช้อน เดี๋ยวเราจะทำมาทำการจัด จัดใส่จานนะคะ ลองชิมดูก่อนนะ ว่าเขาโอเคใส่มะนาวสักซี่นึงก่อนก็ได้นะคะ ให้เป็นสีสัน มาเลยมาเลยแซ่บๆเดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยถึงใจไหมคะ อืม มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ดีนะใส่มะนาวไปซีกเดียว ใส่น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะคะ บอกบอก พอไม่ต้องเยอะ อร่อยเลย อร่อยอร่อยจะบอกไว้ให้นะคะอร่อยมาก ใส่จานใหญ่เลยจ้า ตำมะม่วงรสแซ่บๆ กินกับแคบหมู ไม่ใช่ส้มส้มตำมะม่วงนะคะ ตำมะม่วงเรียกตำมะม่วงเนาะ ตำมะม่วง ปลาร้านะคะน้ำปลาร้า กับถั่วทอดง่ายๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการจัดนะคะ นี่แล้วเราก็เอาแคบหมูใส่ไว้ข้างๆ เก็บ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ เราก็นี่นะคะสุดยอดการกิน จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่ ของเราจะชิมนะคะ ถ้าอร่อยก็ นี่นะคะ เจ้านี้เขาอร่อยมากนะคะ กินแล้วมากกินแล้ว นี่นะคะ อร่อยมากเลยจ้า บอกนะคะ ดีไซน์ ถั่วอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ เพราะว่า เราซื้อมาหลายวันแล้ว ก็กินได้นะคะ ทานได้ทานแบบอร่อยไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ มาลองชิมกันได้เลยนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะลองชิม นี่นะคะ กรอบ อืมเห็นไหมครับหมูอร่อยมาก อืม ถุงละยี่สิบบาท เนี่ยยี่สิบบาท อืมเรียบร้อยแล้ว กินไปด้วยนะคะเคี้ยว ทำให้ดูแบบบ้านๆนะคะ นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะนะคะ ต้องกลับข้างนี้นะ นี่ค่ะส้มตำมะม่วงปลาร้า ถั่วทอดแซ่บๆเผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยจ้านะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ